อะยังไงต่อลูกพี่ดอกนี้ปึ้ง40 บาทได้ ดอกนี้ล่ะครับนี้36 บาทว่ะ นี่40 บาทสวย อันนี้เนี่ยอังเปามาดีครับ32 บาทได้เด้อลูกพี่กำไรหน่อๆก้อนโตมาอีกแล้วครับลูกพี่
เนอเนียงเนอมือบองยิงยงยอดบัวงามนักร้องอินเตอร์เดอเดอเนียงเดอกบ
เตือนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องๆ หนูๆ อายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ครับสวัสดีจ้ากลับมาพบกับฟิล์มอย่างเช่นเคยนะจ๊ะพี่พี่จ๋าวันนี้มีเกมดีๆมาแนะนำมาจ้ะนั่นก็คือพี่เสือโดดนั่นเองนะจ๊ะวันนี้พี่เสือโดดของเราจะแจกดีแจกหนักนะจ๊ะ จะแจกดีแจกหนักแค่ไหนจะได้กำไรหรือว่าสิได้กำหมัดมาเริ่มเลยพังว่ามาเบาๆนะจ๊ะ720 บาทเอ้ย730 บาทนะจ๊ะตกได้ bet เบาๆเหมือนกันนะพี่พี่นะ bet 7มา หมุนซับ10หมุนไปก่อนเบาๆไปก่อนแล้วค่อยหนักๆนะพี่พี่นะ ยังไงดูพี่ตรงนี้ปึ้งเขาให้ไม่มาครับ อะดอกนี้ล่ะครับไม่จ่ายเลยดีครับปึ้งเขาให้ดอกนี้ไม่จ่ายวะ ดอกนี้ล่ะครับไม่จ่ายครับยังไงดอกนี้ปึ้งมาดีครับ8 บาทว่าไงต่อลูกพี่ อันนี้แน่มาอีกแล้ว7 บาทยังไงลูกพี่นี้มา4 บาทว่าไงต่อ ปึ้งไม่จ่ายดีครับนี้มาอีกแล้ว4 บาทโอ้โห มาตั้งเยอะแน่ เฮ้ยไม่อยากสีว่าวมารอบนี้เขาตกด้วยเป็น10นะจ๊ะมาหมุนออโต้สัก30หมุนให้มันรู้ไปกำไรหรือว่ากำหมัดนะ มา6 บาทว่าไงต่อลูกพี่ นี่มาอีกแล้ว6 บาทยังไงต่อจ๊ะ นี่10 บาทถือว่าได้นะ ต่อไปมา6 บาทมาน้อยแต่มานะจ๊ะลูกพี่มาโดดเลยดีครับ โดดเลยดีครับพี่เสี่ยงของเรา ให้มันรู้ไปกำไรแน่ๆดอกนี้บอกเลยเต็มแผงแน่นอนตัวผูลงเถอะนี่แน่บอกแล้วว่าคูณ10มันต้องมา50 บาทคูณ10บอกแล้วว่าเว็บนี้เขาไม่ธรรมดาลูกพี่กำไรหน่อๆนะจ๊ะปึ้ง500 บาทแล้ว นั่นแล้วว่าระดับ super mega มันไม่ธรรมดานะจ๊ะ ลูกพี่มา20 บาทได้นะ ดอกนี้มา6 บาทว่าไงต่อลูกพี่ปึ้ง12 บาทถือว่าสวยแหละ นี้อังปงอังเปาก็มาว่ะ อันนี้มา10 บาทว่าไงต่อลูกพี่ มา นี้ใส่ฟ้าแลบไปเลยปึ้ง มา10 บาทยังไง ต่อไว้มาเต็มแผงเต็มแผงขอสักดอกดิเต็มแผงอ่ะ นี่22 บาทนี้แน่ ดอกนี้เท่าไหร่ลูกพี่50 บาทว่ะ อะดอกนี้ล่ะครับอะดอกนี้เต็มแผงเลยดีไหม12 บาทถือว่าได้แหละ มาดีครับดอกนี้เท่าไหร่50 บาทถือว่าสวยนะ มีมาอีกแล้ว10 บาทวางให้ต่อลูกพี่ ปึ้งค่ะ20 บาทสวย ดอกนี้มาอีกแล้ว20 บาทยังไงต่อลูกพี่ โอ้โหตัวส้มไม่จ่ายว่ะ อันนี้มา12 บาทได้เด้อ อันนี้เนี่ยมาก้อนโตมาเลยดีครับดอกนี้ก้อนโตมาเฉยเลยว่ะลูกพี่ ปึ้ง200 บาทถือว่าว้าวแหละ สวยทุกดอกแต่ละดอก แจกหนักทุกดอกนะพี่นะ นี่ก้อนโตใหม่แหละ ปึ้งเข้าง่ายดอกนี้200 บาทนอนก้อนโตนะจ๊ะถือว่าสวยกำไรนอนเนาะ อย่างนี้มา20 บาทวางไงต่อลูกพี่อังเปาก็มาอังเปาก็มานะประเด็นคือจ่ายหนักด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า บ่มีกำหมัดมีแต่กำไรเน้นๆนะจ๊ะ ดอกนี้มา32 บาทว่าไงต่อลูกพี่ปึ้งข้างให้เท่าไรดอกนี้100 บาทนะจ๊ะ ก็ถือว่าสวยแต่ละดอกปึ้งข้างให้40 บาทได้เด้อ นี้มาแล้วเท่าไรดอกนี้100 บาทอย่างเช่นเคยนะครับถือว่าน่ารักแหละมาน้อยแต่มานะจ๊ะ มาน้อยแต่มานะจ๊ะพี่จ๋ามาดอกนี้มาอีกแล้ว132 บาทถือว่าสวยแหละ ดอกนี้ล่ะครับปึ้งค่าย200 บาทหวานเจี๊ยบ รู้เรื่องกับเปิ้งแตก24 บาทดอกนี้ปึ้งค่าย32 บาทถือว่าสวย อันนี้เนี่ย56 บาทได้หนา นี่มาอีกแล้ว32 บาทสวย40 บาทได้เด้อสวย ปึ้งค่ะให้40สวยยังไงต่อลูกพี่ ต่อไปมา40 บาทได้เด้อทีนี้มาเลยดีครับก้อนโตเลยตาโตอีกแล้วว่ะลูกพี่ ตาโตบ่อยจังกำไรหน่อๆนะลูกพี่นะ นี่เต็มแผงเลยดีครับคูณ10 60 บาทคูณ10ปึ้งก้อนโตของเราจะได้เท่าไหร่ทีนี้ลูกพี่ปึ้ง600 บาทนะจ๊ะก็ถือว่าสวยนะกำไรหน่อๆนะพี่นะไม่มีกำหมัดแน่นอนนะจ๊ะพี่จ๋า ดอกนี้มา40 บาทสวย อันนี้เนี่ยมา24 บาทได้นะ ปึ้งเขาให้เท่าไหร่ดอกนี้ปึ้ง100 บาทนะจ๊ะ มาคูณ10ของเราว่าไงลูกพี่ นี่แหละคูณ10เต็มการานเลยดีครับก้อนโตมาโอ้โหโดดทีเต็มจออ่ะ โดดทีเต็มจอครับพี่เสือ ว้าวว้าวว้าวกำไรหน่อๆไม่มีกำหมัดนะจ๊ะลูกพี่จ๋า มา32 บาทว่าไงต่อลูกพี่ดอกนี้ปึ้ง32 บาทสวย อันนี้เนี่ย32 บาทได้เด้อ นี่มา40 บาทได้นะ อะยังไงต่อลูกพี่ดอกนี้ปึ้ง40 บาทได้ ดอกนี้ล่ะครับนี้36 บาทว่ะ นี้40 บาทสวย อันนี้เนี่ยอังเปามาดีครับ32 บาทได้เด้อลูกพี่กำไรเนาะก้อนโตมาอีกแล้วครับลูกพี่ปึ้ง500 บาทนะจ๊ะเงินรางวัลก้อนโตนะลูกพี่นะบอกแล้วว่าเว็บนี้เขาไม่ธรรมดานะกำไรหน่อๆมา100 บาทคูณ10อีกแล้วลูกพี่ ได้กำไรมาเต็มๆแล้วก็ต้องขอตัวนี้ขอตัวลาแล้วปะพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเล่นอยากตามก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆ